สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ฟอร์ ฟิ้งค์ Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ฟิงก็อยู่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ตอนนี้นะคะ ฟิงก็ จะมาที่น้ำตกแม่สุรินทร์นะคะ ฟิงมาแม่ฮ่องสอนหลายรอบมาก แต่ว่า ไม่เคยที่จะมาที่นี่เลยนะคะ ก็คือที่เนี่ย จะเป็นน้ำตกที่แบบว่า ขึ้นชื่ออีกที่หนึ่งเนาะที่คนที่มาแม่ฮ่องสอนเนี่ยจะต้องมา แต่ว่าทางเนี่ยจะมาค่อนข้าง เอ่อ ลำบากนิดนึง เห็นเขาเขียนเลยว่าตรงป้ายข้างหน้าว่าแบบ คุณคือผู้พิชิตพันโค้ง ก็คือทางมันก็จะค่อนข้างชันนิดนึง ว้า หรือว่า เราไม่ได้ขึ้นดอยนาน เกี่ยวไหมนะ รู้สึก <laughs> รู้สึกการหายใจติดขัด ถ้าใครจะมาก็จะมีค่าเข้าคนละสี่สิบบาทนะคะ นี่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  แล้วก็แบบเอารถเข้ามาได้เลย วันนี้แบบ อากาศดีมาก ช่วงนี้เป็นเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็ ใกล้ๆจะร้อนแล้ว แต่ว่าก็ยัง ถือว่าหนาวอยู่สำหรับคนภาคกลางอย่างเรา เราต้องไม่เหนื่อย เราต้องทำเดินชิวๆนะคะ เราจะแพ้คนแก่ที่อยู่ข้างหน้าเราไม่ได้ค่ะทุกคน ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูน้ำตกข้างในกัน นี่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 ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าของเรา <laughs> อะไรหนูเพิ่งเห็น
ที่เขาชอบเก็บกินกันอะ แต่ต้นเนี้ยเขาห้ามตัดนะ
อ๋อ
เพราะว่ามัน
ทำไมอ่ะ
เขาคุ้มครองไงเป็นพืชคุ้มครอง
อ๋อเหรอ
แต่ว่ามันจะมีหนอนดำที่เขาเรียกว่าซิก้าคนปากายออ่ะเขาจะเก็บเอาไปกินเพื่อเป็นยา
อืม
ซึ่งมันจะขึ้นตามเนี้ยถ้าต้นใหญ่
ความรู้ใหม่นะคะ วันนี้ไม่มีคนเลยนะคะ เรา
ๆนี่ต้นนี้ก็จะน้อยหน่อย
นี่เรามาถึงแล้ว
จริงๆเดินลงไม่ได้นะแต่ว่าต้องเดินอีกทางหนึ่งทางที่เป็นรีสอร์ทที่เราเคยไปดูอะ
ใช่ ตอนแรกที่ฟิงมาเอ่อทุ่งบัวตองใช่ไหม ฟิงก็ผ่านตรงนี้แหละ แต่ว่าไม่ได้แวะเข้ามา วันนั้นอะคนเยอะอยู่ โอ
เราเดินลงไปข้างล่าง้เดินลงไม่เท่าไหร่เดี๋ยวเดินขึ้นอ่ะแต่ว่าตรงจะใกล้ถ้าไปเดินชมตรงนี้สวย
อืม สูงมาก ในกล้องอาจจะไม่เห็นความอลังการ ต้องมาชมของจริงนะคะ
ๆเดิน เดินไปดิ
ป่ะ เราไป ชมใกล้ๆกัน อันนี้ก็เป็นเอ่อจุดชมวิวอีกที่หนึ่งนะคะ เขาต้องเอาเอ่อรั้วหนามมากั้นเลยอะ
ลวดหนาม ตอนนั้นคนปีนไปถ่ายรูปบ่อยไง
แล้วก็เขียนว่าห้ามปีนรั้ว
แต่มันสวยนะมันมองเห็นจุดข้างล่างเลยนะแต่ว่านาต้า
ใช่
เขาอยู่อย่างนี้เห็นนะ เห็นพื้นเลยอ่ะ
เห็นเห็นอยู่เห็นอยู่ คือตรงเนี้ยเหมือนแบบมันเป็นจุดที่ดีมาก คนเลยน่าจะแบบ <laughs> อยากปีนไปดูใกล้
ใช่จะถ่ายรูปสวยมันเห็น
ๆ ว้าว อันนี้คือ จุดที่เราสามารถลงมาใกล้ที่สุดได้นะคะ ก็คือตรงนี้แต่ว่า โหยอยู่ตรงเนี้ยเหมือนแดดมันจะแรงนะ แต่ว่าเราก็รู้สึกถึงความเย็นได้อะไม่รู้ว่ามันเย็นเพราะว่า น้ำจากตรงนั้นหรือเปล่า
ก็มีส่วนนะครับ
โอ้ยใช่ไหม
ใช่
น้าเราลงไปเล่นได้ไหม ข้างล่างอะ
ลงไปได้แต่ว่าทางนี้ลงไม่ได้มันจะต้องลงทางข้างๆมันจะมีพวก โฮมสเตย์อะที่มีทางลงตรงเนี้ยที่เคยไปสองรอบที่ว่านาต้าเคยพาไปใช่ไหมไปถ่ายรูปถ่ายวิว
อ๋อ
ทางลงอยู่ตรงนั้นแต่ว่าต้องเอาคนในท้องถิ่นพาไปดู
อ่าตามนั้นนะคะ ก็คือจริงๆอะลงไปได้แต่ว่ามันลงตรงนี้ไม่ได้
ใช่ ตรงนี้ไม่ได้ครับตรงนี้มันชันเกินมันอันตรายเกิน
เออ ตรงนี้มันอันตรายเกิน
ห้ามเลย
แต่แบบ เท่าที่เราส่องลงไปอะข้างล่างอะมันดูเป็นน้ำแบบน่าเล่นมากเลยอะ
แต่ลมแรงเห็นอย่างเงี้ยคือลมมันแรงมากเพราะว่าน้ำที่ไหลลงมาเนี่ยคือมันก็จะ พัดเอาพวกไอ้เนี่ย
อืม
ลมมาด้วยละอองละอองมากระจายกันอะ
ใช่
แรง
เนี่ยนะน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยต้องมาเห็นกับตาแล้วมันถึงจะรู้สึกว่าแบบโอ้มันยิ่งใหญ่อะ
อันนี้เรามองไกลๆยังเห็นเป็นเส้นสายถ้าเกิดเราไปใกล้ๆคือเราเป็นคนตัวนิดเดียวถ้าเราไปนะ
เออ ใช่ถ้าเราลงไปนี่ก็คือแบบ
เห็นนิดเดียวตัวติดเดียวอะ
โห น่าจะตัวเล็กๆอะพอ
อันนี้มันอยู่บนหน้าผาสูงไม่ใช่เรามองแค่คือแล้วมันเล็กนะถ้าเกิดเราไปปีนอะตัวเราก็ต้อยเลยปีนขึ้นเนี่ยโอ้
<laughs> เออก้อนหินอันนั้นก็ไม่ใช่เล็กๆนะใหญ่อยู่
แต่ว่าตรงนั้นสวยตรงนั้นเล่นได้แต่ว่ามันก็อันตรายอ่ะเมื่อตรงนั้นที่เป็นน้ำไหลมานะมันเหมือนมันเหมือนเล็กนะจริงมันใหญ่นะ
เนาะ ใช่ใช่ใช่
ถ้าอยากลงไปก็ต้องให้รีสอร์ทใกล้ๆเนี่ยเลยจากทางเข้าอุทยานไปประมาณเนี่ยไม่กี่ร้อยเมตรเนี่ยถึงแล้ว
อืมแต่เราต้องเดินลงมาเองเขาคือ
ใช่ครับประมาณครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงเองเหรอ
อืม
อุ้ยน่าสนใจทุกคน
เดินลงแต่ว่าเดินขึ้น เดินขึ้นหนึ่งชั่วโมง
เอาเออใช่ลืม
เฮ้ยคนละอย่างกันมัน
ลืมเลยว่าเราต้องเดินขึ้น
ลงมันเร็วเออ นั่นแหละ
น้าเคยมายัง
ไม่เคยก็คือไปแค่โฮมสเตย์แล้วขี้เกียจเดินแต่พี่บุญธรรมเดินลงไปแล้วพี่บุญธรรมบอก
อ่า
สวยพี่บุญธรรมบอก ก็ไปได้อยู่
อืมต้องให้พี่บุญธรรมมาอีกแล้วนะคะทุกคน
ไม่ต้องหรอกเราจะเราอยากไปก็ไปได้แต่ว่าส่วนใหญ่เขาไปก็คือตอนเช้าๆมันจะได้แสงสวยไงแต่กลางวันก็เงี้ยก็ลงไปเล่นน้ำได้อยู่
งานนี้ เออ อากาศกำลังดีอะช่วงเนี้ยถ้ามาเนาะ
ครับ ใช่
บรรยากาศร้านดีมากเลยอ่ะ มีลำธารข้างล่าง อืม ไปหาอะไรกิน เขาก็มีพวกแซนด์วิช โอวัลตินขนมปังปิ้ง แต่ว่าเฟ้งอยากกิน ไอติมแหละ ก็อันนี้เป็นร้านกาแฟนะคะ พี่เขาเพิ่งเปิดได้สองเดือนเองนะ ฟิงก็ว่าทำไมครั้งที่แล้วมาเราไม่เจอ นี่แล้วเดี๋ยวพี่เขาจะต่อเติมไปข้างล่างนู่นอีก
อืม
แบบน่าจะบรรยากาศดีมากๆอ่ะ เพราะข้างล่างเป็นลำธารนะทุกคน ถ้าใครแบบ
สงกรานต์มาเที่ยวได้
อ่าใช่ เดี๋ยวจะเข้าช่วงสงกรานต์และก็มาเที่ยวได้นะคะ ตรงเนี้ยน่าจะเย็นเลยอ่ะ นี่
ดีนะ
ใช่ใครเอ่อผ่านมานะคะ ก็แวะมาเที่ยวได้ค่ะ จะเป็นทางไประหว่างเอ่อ
ใช่ อำเภอขุนยวม
ทุ่งบัวตอง
ใช่ครับ
กับ น้ำตกแม่สุรินทร์ใช่ไหมนะ
ใช่
แถวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
หัวฮะ
หัวฮะ
อืม
อืม นั่นแหละ ก็อยู่ตรงโค้งเลยเนี่ยทุกคน
แล้วก็ ใช่เป็นไม่ไม่ไกลจากทุ่งบัวตองประมาณ ห่างจากทุ่งบัวตองประมาณเจ็ด ราวๆเจ็ดกิโลได้
อืม เป๊ะขนาดนี้เลยนะเรา ไม่
เพราะว่าจากเรื่องมาเนี้ยแปดกิโล
อ๋อ
เพราะเราเป็นน้ำตกแม่ไอแม่สุรินทร์ใช่ไหม
อืม
ก็จะผ่านประมาณเนี้ยแล้วก็ธรรมชาติดีไงตรงเนี้ยที่บอกว่า มีนาขั้นบันไดถ้าอยากไปไปได้มีกระท่อมแบบเนี้ยหลังหนึ่ง
อ๋อ ว้าว
แต่ว่า ไว้ข้างหน้าก็ได้
ใช่ใช่
ไม่มีคนทำกับข้าวให้กิน
ใช่ <laughs> ใช่ใช่
ไม่ซื้ออะไรมาเลย กะมาฝากเขาที่เขาบอกว่าถ้าเกิดจะ มาช่วง high season อะเขาจะมีอาหารตามสั่ง เพราะว่าช่วงเอ่อพฤศจิกาธันวาอะไรเงี้ยนักท่องเที่ยวเยอะ
อืม ใช
เขาก็ทำอาหารได้เขาก็มีคนมาช่วยอยู่แล้วก็ช่วง
่ อืม
สงกรานต์เขาน่าจะทำอาหารแหละเพราะว่าถ้าเขาทำแพมันก็
ถูกต้อง
มานั่งทานอาหารได้แหละ
อืม พี่เขาบอกว่าเนี่ยเพิ่งหมดหน้าทุ่งบัวตองไปนะ
ครับ
เขาก็มากางเต็นท์กันที่นี่แหละ
ใช่เพราะเขามีอาหารตอนเช้าอยู่มีพวกขนมปังปิ้งพวกกาแฟโอวัลตินเนี่ยได้อยู่
ใช่แล้ว
ที่ทำมาว่าดีเลย
ใครผ่านมาก็แวะมาได้นะคะ
เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ฮะ ฟอด
ที่นอนนี่เหรอ เอาขนาดนี้เรียกได้โอ้ย
โอ้นี่สวนผักค่ะ โอ้
สวยนะ
กำลังออกเลย ใช่ เดี๋ยวมันจะเข้าช่วงสงกรานต์แล้วนะคะ
เดี๋ยวเขาทำ
คิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นอีก
ทำที่นั่งเลยเลยน้ำข้าง
ที่หนึ่งที่แบบโหน่ามาเลยอะ
ๆน้ำน้ำบริน้ำธรรมชาติ
ดูดิน้ำใสมาก
คือถ้ารอบหน้ามาทุ่งบัวตอง มีตัวเลือกเขาที่ตรงเนี้ย มีร้านอาหารในตัวมี มีเสบียงอยู่ในตัวไม่ต้องแล้ว
มีทุกอย่างที่เขาบอก
ทุกอย่างเออแล้วก็เดี๋ยวเกียร์มานี่เป็นพื้นที่ว่างนี่เป็นเรื่องเลยเดี๋ยวเขาทำห้องน้ำห้องน้ำมันสบายไงมันมีห้องน้ำด้วยไง
สั่งได้ ใช่เขากำลังทำเลยอ่ะ
เออห้องน้ำตรงนี้แต่น่าจะเปิดอยู่แหละห้องน้ำน่าจะเข้าได้แหละคืออะไรก็ให้นักท่องเที่ยวหรือคนแวะมาได้อยู่แหละ
อืม อืม
เพราะเขาเปิดตลอดไง
เนี่ยแหละที่เขาอาบน้ำแน่นอนเลยนะตรงเนี้ย
ใช่ใช่ ธรรมชาติต้องเอากลางวันนะขนาดตัวเนี้ยกลางวันเราที่ว่าร้อนๆแบบถ้าแดดตรงหัวนี่คือยังเย็นเจี๊ยบแล้วก็ถ้าตอนเย็นนี่คือหนาว
ใช่ ตอนนี้น่าจะบ่ายโมงแล้วโอ้โหยังเย็นอยู่เลยอ่ะ
เย็นมากเย็นมาก
โอ้ทำเลพี่เขาสุดยอดไปเลย นี่ค่ะเป็น ความฝันของนาเขาเลยนะอยากจะมีร้านกาแฟอยู่ข้างริมทาง
เดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวฉันไปทำลำห้วยอย่างนี้ก่อนเก็บขาย
<laughs> ต้องไปทำลำห้วยเองใช่ไหม
เราส่งน้ำมาเอง
เออ นี่ที่เปิดคลิปแรกของ ฟอร์ ฟิ้ง นะคะ
ตอนนี้เป็นอย่างนี้แล้ว
ตอนนี้กลายเป็นแบบ
แห้งเหี่ยว
แห้งแล้วทุ่งบัวตองของเรา นี่เลยจุดที่นักท่องเที่ยวจะขึ้นไปถ่ายรูปกัน หุยแห้งเลยอ่ะ <laughs> เออ ตรงนี้ก็ไม่มีแล้ว
รออีกอย่างนะ
เออรอพฤศจิพฤศจิกาหน้านะคะ น้องก็จะขึ้นมาใหม่ ไปครับ เดินทางต่อ นี่ไร่สตรอเบอรี่ อะไรนะ กระบุงละสองร้อยเหรอที่น้าบอกอะ
จริงจริงเดินเก็บเองเลย
จริงเหรอ เนี่ยสตรอเบอรี่ทั้งสวนเลย
จริง เป็นภูเขาเลย
เอ้ยทั้งภูเขาเลยอะ
แต่ว่าอันนี้คือเขาปลูกไว้เดี๋ยวเขาจะมี ช่วงเวลามาเก็บไม่แน่ใจว่าตอนนี้เก็บหรือเปล่าแต่ว่ามีขายตลอด
นู่น
นู่นน่ะ
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
แต่ว่าอันนี้ยังไม่ใช่หมู่บ้านหลักหมู่บ้านหลักต้องเป็นหมู่บ้านปางอุ๋ง
อ๋อเดี๋ยวเราจะไปปังอุ๋ง
อันนี้จะเป็น ใช่จะเป็นหมู่บ้านที่แบบว่าเขาปลูกไว้แล้วก็อาจจะไปขายตรงนู้นก็ได้ แต่ว่าอันนี้คือก็ใช่แหละ
เยอะนะเนี่ย
เยอะ
นู่นอ่ะ
เป็นภูเขาดูไม่เห็นหรอก
เขาลูกอ่ะ ใช่ไหม
เนี่ยมั้งสองร้อยกระป๋องเนี่ยนะมั้ง
เขาจะไป เออกระป๋องละสองร้อย
แต่เขาบ้านเขาเรียกตะกร้าไงนะใต้เรียกกระป๋องสองร้อยแล้วก่อนนะก็
เออ
ก็เลยงงตะกร้าใหญ่เลยกระป๋องมันเนี่ย
แต่นี่เหมือนเขาน่าจะเก็บไปหมดแล้ว
เออน่าจะเรามาตอนไอ้นี่ไงเรามาตอนบ่ายไงอาจจะได้เก็บกินแต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้เก็บซื้อไปฝากหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปรอดูเพราะว่าจะมีคนมารับส่งแล้วไง
อ๋อ โอเค เดี๋ยวไปรอดู
เดี๋ยว ครับ เป็นในภูเขาเนี่ย
นู่น โอ้โห
ไม่รู้แถวนี้มีเปล่าวะ
ข้างหน้านี่
นี่เราจอดนะไม่รู้มีขายป่ะก็น่าจะมีแหละ
หูใหญ่จริงอ่ะ
ไปเลยเก็บเอา
มันจะเดินยังไงหมด
รถนิดเดียวคันนู้นนะเป็นเอาดอกเก็บ
อืม รถที่จอดข้างบนกลายเป็นรถรถคันนิดเดียวเองอะ
เนี่ยสตรอเบอรี่ไม่รู้มีขายป่ะน่าจะมีแหละ
ใช่ไหมนะใช่ไหมนะ น่าจะใช่นะเหมือนเขากำลังแบบ
แต่ว่า หมดแล้วมั้ง
เป็นแบบทรงอะใช่ปะ
ไงตะกร้าอ๋อตะกร้าไงตะกร้าไง น่ะ
ใช่แน่เลย
สองร้อย เนี่ย
นี
แล้วดูเอา
่
ตะกร้าสองร้อย
ไปไปไปกินสตรอเบอรี่กัน
อะไรนะ
นี่ค่ะ ถ้าเป็นตัวขาวก็จะประมาณนี้
จะไปนำเหมือนนี่ต้องใช้ตัวนี้ไป
ต้องใช้เป็นตัวนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่ายังไม่ถึงบ้านนะคะ
อ๋อครับได้ได้
อ๋อถ้าจะถึงบ้าน
อันนี้อยู่ได้กี่วันครับลูกขาวๆเนี่ยครับ
เต็มที่อยู่ที่สามถึงสี่วันนะคะ
สามสี่วันโอ
อ๋อ
้
ก็จะอยู่ได้นานกว่าตัวแดงเลย
ถ้าเราจะเอากลับบ้านเราต้องเอาแบบนู้น
แต่แต่ว่าพูดถึงอร่อยนี่ตัวนี้จะอร่อยกว่าเพราะตัวนี้มันแก่มาจากสวนยังไม่สุกอ่ะ
ตรงนี้เนาะ อ๋อ
เออ ตัวนี้แก่แก่มันจะมันจะสวนนี่นะสุกแล้วตัวนี้เหรอ
เราต้องกินอันนี้แหละ อืม หวานจริงด้วย
อืม
มันฉ่ำมากเลยอ่ะ
นี่
อืม
จะก็ คู่จะ
อืม
กินได้เขาอิ่มจนชิมจนอิ่มแล้วคนที่นี่เขาเบื่อแล้วเรายังไม่เบื่อเพราะเรานานๆมาที
อุ้ยชื่นใจอ่ะอืมเมื่อกี้เหมือนจะเมารถอะตอนนี้หายเลยอ่ะ นี่ของแท้
เนี่ยแล้วเนี่ยคนส่งสตรอเบอรี่
ดู ดูดิขวามือข้างบนนะทุกคนมันคือไร่สตรอเบอรี่ทั้งภูเขาจริงๆนู่น
อืมเนี่ยใส่กระป๋องขายแล้ว
ก็คือแถวเนี้ยเขาจะรับซื้อสตรอเบอรี่กันทั้งนั้นเลยนะ
ไอ้จริงๆที่เราไปซื้อนะเป็นราคาที่ว่าเขาน่าจะบวกกำไรแล้วไง
นะ อ๋อใช่ใช่เมื่อกี้ที่เราไปซื้ออะเนาะ
วัน
และเป็นร้านแรกด้วย
ใช่วันนั้นเจมส์เขาคุยกับเพื่อนเขาแล้วที่เนี่ยเพื่อนก็เราคนเนี้ยเขาบอกจะให้เพื่อนเขาพามาเก็บที่เนี่ยที่ต้นเลยแล้วก็กินได้เลย
อืม ใช่
แล้วก็เขาบอกราคากระป๋องละสองร้อย ไอ้ตาบอกตะกร้าละสองร้อย
เออ
อาตาบอกนาตาเคยซื้อกระป๋องสองร้อยห้าสิบแกบอกไม่ใช่เป็นเป็นกระป๋องเป็นตะกร้า
อืม
ซึ่งเขาว่าตะกร้าเราตอนแรกก็คิดเป็นตะกร้าลูกใหญ่ๆใช่ไหมมันเป็นตะกร้าสี่เหลี่ยมป่ะ
เออนั่นแหละ
เออเนี่ย
ตะกร้า
ข้างหน้านี่นะใกล้ๆอืม
ตะกร้าใหญ่เนี่ยเขาก็มาคัดกันทั้งนั้นเลยนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแง่แง่แง่
อืม
เนี่ยมาคัดสตรอเบอรี่จริงๆคือมันมีเยอะหลายไร่แล้วก็มาตรงนี้ก็ได้แล้วก็มาซื้อตรงนี้
เออ หูสวยมาก
ดูเนี่ยอ่ะ
ดูดิ คือมันเป็นไร่สตรอเบอรี่จริงๆอ่ะ
สวยนะเยอะด้วย
อืม
คือภูเขาสตรอเบอรี่ที่เนี่ยปางอุ๋ง
คืออากาศมันคงดีมากๆอ่ะที่เนี้ย
เย็นเย็น
มันก็เลยปลูกได้แบบ
เอา
น่าจะทั้งปีอ่ะเขาปลูกทั้งปีใช่ไหมนะ
ใช่ครับมีตลอดเลยที่เนี่ย
เนาะ ดูดิ
ทางนั้นเลยเนี่ยเดินเดินเก็บสตรอเบอรี่เพลินลงไป <laughs> เวลาขึ้นมา
<laughs> เออ
หลังเสีย
เดินเพลินนะ ขึ้นนี่ไม่ใช่เล่นๆเลย
คือคนส่วนใหญ่ที่จะกลับเชียงใหม่คือจะแวะมาซื้อที่เนี่ย
ใช่ใช่มันเป็นทางผ่านไป
ทางผ่าน
เอ่อม่อนแจ่ม
อำเภอแม่แจ่ม แม่แจ่ม
แม่แม่แจ่มเอ้ยทางผ่านแม่แจ่มนะคะ
สวยนะเนี่ย
สวยเนาะ แต่ต้องมาเก็บเช้าเช้าไม่ก็ตอนเย็นน่ะน่าจะดีหนูว่า
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้มันโหแดดมันแรงไปหน่อย แต่อากาศไม่ได้ร้อนนะ
ครับ
อืม อากาศดีมาก นี่คือความยิ่งใหญ่ของบ้านปางอุ๋ง คือ ทั้งหมดนี้นะที่เป็นเขียวๆข้างล่างเนี้ยก็คือเป็นไร่สตรอเบอรี่หมดเลยนะนี่ยังไม่หมดฝั่งนู้นอีกโอ้ เยอะ แยะ ไปหมด ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะฟิงก็จะพาเที่ยวประมาณนี้แล้วกันเนาะเอาเป็นบรรยากาศเพราะว่าเดี๋ยวฟิงจะต้องเดินทางไปกับนาต้าต่อนะ ที่ที่มารอบนี้ฟิงเองก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะในแม่ฮ่องสอนก็เพิ่งรู้ด้วยว่ามีอะไรแบบนี้ ก็ต้องขอบคุณนะคะนาต้าอันเน่ออนทัวร์นะคะ ที่พามาเบิ่งอะไรแบบนี้ด้วยก็ดีใจมากๆเลยแถม ได้มาหมู่บ้านปางอุ๋งใช่ไหมที่เขาปลูกสตรอเบอรี่ได้มากินแบบสตรอเบอรี่สดๆแบบเนี้ยโอ้โหลูกใหญ่มาก ค่ะก็เอาไว้คลิปหน้าฟิงไปไหน กับน้าต่อนะก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันค่ะสำหรับใครที่ชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ฟิงด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ ไปแล้วบ๊ายบาย